สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe มาอัปเดตการต่อเลยกับเรื่องราวของคอนเสิร์ตเบมอน ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับ ASA สร้างเรื่องอีกแล้ว twerk โชว์ไปเลยหนึ่งในเมื่อแฟนๆเนี่ยเคยได้ยินกันไปแล้วว่าเพลงของเบมอนมีท่า twerk ด้วยจะต้องตัดออกเพราะว่าอายุของ member เนี่ยยังไม่ถึงอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ถ้าหากให้เด็กๆนะครับที่เป็น minor เนี่ยยังมาเต้นแบบ twerk แบบนี้แต่ว่า ASA เนี่ยด้วยความที่แบบอายุถึงแล้วก็สามารถเต้นได้ก็ twerk โชว์ไปเลยแบบเบาๆ พอเป็นแบบว่าออเดิร์ฟให้ได้ดูกันว่าถ้าหากเบมอนเนี่ย twerk มันจะแซบเบอร์นี้ ความตัวตึงเด็กฝึกที่ fierce สุดๆนะครับสู่ในวันนี้ก็ fierce จริงๆ บนเวที ASA คือแบบร้อนเป็นไฟ hot มากๆ เมื่อวานสร้างเรื่องแรปโหดไปแล้วกับ ASA ก็ซิล่านะครับวันนี้ ASA twerk ต่อไปเลย เอาให้แบบจึ้งเอาให้แบบปังจน member ถึงต้องตะโกนมาว่าไอซ่าโอ้ว้าวไอซ่า RORA ปวดหัวกันเลยนะครับพี่สาวของเราคือบ้ามากสุดๆ แห่งความแซ่บเมื่อพี่ ASA เนี่ยเขาโชว์ความแซ่บไปแล้วนะครับเป็นความแซ่บแบบการ twerk น้องแคนนี่ขอโชว์ความแซ่บบ้าง แต่เป็นความแซ่บแบบกินแซ่บอร่อยแซ่บเลยนะครับก็คือเลิกคอนจบปุ๊บเนี่ย CHIQUITA ถือรามยอนมาทันที เอาให้มันอิ่มเอาให้มันปังคอนเสิร์ตเนี่ยเสิร์ฟความสนุกเสิร์ฟความสนุกเต็มที่แล้ว ตอนนี้เลิกงานปุ๊บถึงเวลาที่จะต้องเสิร์ฟอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยให้ตัวเองบ้างเหมือนเพิ่มพลังก่อนที่จะกลับไปพักต่อที่หอ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะครับถือถ้วยมาม่าหรือว่าถ้วยรามยอนออกมาเจอกับแฟนๆโดนแชะภาพเก็บเป็นหลักฐานแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดต moment อื่นๆกันต่อนะครับมีอีกเพียบเลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ